สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่ ติดตามพลอยอยู่แล้วก็เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ วันนี้พลอยก็จะมาตอบคำถามนะคะ ที่ถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะ ในเรื่องของการทำศัลยกรรมของพลอยว่าทำที่ไหนทำอะไรทำยังไงบ้างนะคะ ก็คือจริงๆแล้วพลอยก็อัดคลิปบอกรายละเอียดทุกอย่างไปหมดแล้วแหละ แต่ว่าก็น่าจะหาคลิปกันไม่เจอหรือว่าเอ่ออาจจะไม่เห็นอะไรเงี้ยนะคะ วันนี้พลอยก็เลยจะมาบอกแบบรวบยอดแล้วก็จะบอกแบบสั้นๆละเอียดละเอียดเอ่อบอกสั้นๆนะคะ ไม่ละเอียดอะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปอ่ะต้องต้องมีจดเพราะว่าเดี๋ยวลืมนะคะ อย่างแรกจมูกนะคะพลอยทำจมูกสองครั้ง ครั้งแรกเนี่ยพลอยทำที่รักรามคลินิกนะคะ อยู่ที่ถนนรามคำแหงซอยที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ไม่อยากจำนะคะอ่ะ เอ่อ ทำมาในราคา เจ็ดพันห้าร้อย รวมไหมละลายนะคะ แล้วก็ด้วยความที่มันพังนะคะพลอยก็เลยไปแก้นะคะเอ่อทนกับจมูกจมูกแท่งนั้นมาหนึ่งปีนะคะ แล้วก็ไปแก้ที่คุณหมอชาตรีสยามคลินิกก็คือจมูกนี้นะคะ และคิดว่าจะอยู่กับพลอยตลอดไปอย่างแน่นอน เพราะชอบมากนะคะ คุณหมอชาตรีสยามคลินิกจะอยู่ที่ถนนเพชรบุรีซอยเจ็ดกรุงเทพมหานครนะคะ ราคาตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ เบอร์โทรศัพท์สามารถหาได้ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ คิวจองอยู่เอ่อน่าจะไม่เกินสองเดือนหรือหนึ่งเดือนนะคะ อันนี้ก็ต้องรีบโทรไปนะเอ่อสำหรับ ที่มีคนถามว่าคลินิกเนี่ยเคยถูกปิดไปเราเปิดปกติยังตอนนี้ก็เปิดปกติแล้วนะคะ แล้วก็รับรองว่าไม่เคยทำใครตายแล้วก็ทำสวยนะคะอืมอันนี้พลอยก็พูดด้วยความรู้สึกจริงๆนะคะ เพราะว่าพลอยรู้สึกขอบคุณหมอมากๆที่เหมือนว่าเปลี่ยนชีวิต เพราะว่าตอนที่พลอยทำจมูกใหม่เนี่ยเหมือนได้ได้ชีวิตใหม่เลยอะเออ ข้อสองนะคะก็คือปากทำที่ไหนก็คือทำปากกับคุณหมอภูนะคะภูริสาคลินิกปิ่นเกล้าอ่ะหลายๆคนก็จะได้ยินเอ่อเขาเรียกในชื่อเสียงของคุณหมอ เพราะว่าเอ่อคุณหมอทำปากสวยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาสูงมากนะคะ ตอนพลอยทำเนี่ยเมื่อประมาณเกือบสองปีที่แล้วนะคะ ปีห้าสามเอ้ยใช่ป่าวะไม่ใช่ห้าสามดิปีห้าหกมั้งเออนั่นแหละพลอยทำอยู่ราคา สามหมื่น บาทบนล่างจองคิวเกือบห้าเดือนนะคะ แล้วก็ต้องมีมัดจำ จองคิวนานมากนะคะ ตอนนี้บนล่างอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าใครไหวก็ ก็ลงทุนไปนะคะ เพราะว่าผลผลที่ได้มันก็โอเคแหละ ก็ดีนะคะ ต่อมานะคะตาพลอยทำตากับคุณหมอเส นะคะ หมอเสมาสเตอร์พีซคลินิกนะคะ อยู่ตรงข้ามกับ เอ็ม บี เค สยามนั่นเองนะคะ คลินิกหาง่ายแล้วก็ที่สำคัญรีวิวดาราเยอะมากนะคะ เพราะว่ามีดาราเข้าไปทำอะไรในนั้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าพลอยว่าคุณหมอทำตาเนี่ยเด่นสุดแล้ว แล้วก็ที่สำคัญพลอยทำมาได้สองวันพลอยแต่งหน้าไปทำงานได้เลย เพราะว่าไม่บวมไม่บวมน่าเกลียดนะคะ นิดๆหน่อยๆแล้วก็รอยแผลหนึ่งมิลเท่านั้นก็คือพูดง่ายๆว่าทำเสร็จแล้วก็แต่งหน้าได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากๆ แล้วก็ตอนนี้ไม่มีรอยแผลด้วยนะคะ ไม่มีรอยแผลตั้งแต่แรกๆเลย ชอบมากปลื้มมากนะคะ ราคาก็ จาก หกหมื่น บาทนะคะ เหลือ สองหมื่นห้าพัน พลอยไม่รู้ว่าโปรโมชั่นนี้จะมีอีกถึงเมื่อไหร่นะคะ ก็ พลอยเนี่ย ทำโปรนี้นะ สองหมื่นห้าพัน แล้วก็บวกกับตัดไขมันอีก หนึ่งหมื่น บาท เป็น สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็มีค่ายาอีกประมาณ สองพัน เนาะ ก็ประมาณนี้ จองคิวนานไหมก็ อืม มันจะมีคิวเข้าไปปรึกษาก่อนนะคะ ปรึกษาก่อนแล้วถึงจะนัดคิวทำได้เนาะ ก็ต้องลองไปหาติดต่อดูนะคะ ต่อมาสำหรับเรื่องคางนะคะ คางพลอยยังไม่ได้ไปทำนะคะ แต่ก็กำลังหาที่ทำอยู่เหมือนกัน ตอนนี้พลอยมีฟิลเลอร์อยู่ในนี้นะคะ ประมาณ สองซีซีนะคะ พวกโบท็อกฟิลเลอร์ meso fat อะไรอย่างเงี้ย พวกหน้าเรียวต่างๆนะคะ พลอยก็ทำกับคุณหมอลิลลี่นะคะ เมโทรโพลิแทนคลินิกนะคะ ก็มีตั้งห้าสาขานะคะ ก็สามารถ search ใน Google หรือว่าดูใน Instagram ของพลอยได้เลย เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่พลอยไปทำพลอยก็จะเช็คอินตลอดตลอดนะเนาะ แล้วตอนนี้ก็มีโปรอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะว่าคุณหมอเพิ่งเปิดคลินิกใหม่เนาะ ต่อมา นมนะคะ ทำนมคุณหมอเทพประตูน้ำโพลีคลินิกนะคะ อันนี้ก็ได้ยินชื่อเสียงกันมามากมายนะคะ เพราะว่าอยู่มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ก็พลอยทำ สี่ร้อยสิบ ซีซี นะ เมื่อหนึ่งตอนนี้ครบหนึ่งปีพอดีนะคะ ก็ ตอนนี้น่าจะราคาประมาณ ห้าหมื่น มั้ง เหมือนที่ได้ได้ได้ยินมานะคะ ว่าเหมือนจะราคาขึ้นนะคะ เอ่อ จองคิวนานไหม ก็อันนี้แล้วแต่ดวงอะค่ะ อันนี้พลอยพลอยพลอยไม่แน่ใจเลย เพราะว่าจำไม่ได้ว่าพลอยตอนนี้พลอยจองคิวพลอยจองยังไง แต่ก็ไม่ได้นานมากอะนะคะ อาจจะไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะ ก็ประมาณนั้น แล้วก็ต่อมาเรื่องผิวขาว นี่ก็เป็นประเด็นที่ถามกันมาเยอะมาก ว่าฉีดไหม ฉีดที่ไหน แล้วก็พลอยก็เคยโดน เอ่อ โดนด่าว่าแบบว่า เออ โกหกทำไมเนี่ย ว่าฉีดผิวแล้วทำไมต้องโกหกว่ากินคอลลาเจนอะไรเงี้ย ก็มีพวกคนบ้ามาด่าใน ไอ จี อะนะคะ พลอยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ว่าคือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้ฉีดนะ คือจริงๆแล้วผิวพลอยมันก็แค่เนี้ย เออ มันก็ไม่ได้ขาวจากดูแลตัวเองนะ
ปะวะเออเราก็รู้
กินวิตามินซีตั้งแต่ปีหนึ่ง เออ แล้วก็ เรียกอะไรทานคอลลาเจนมาตั้งแต่ปีสอง แล้วก็ดูแลตัวเองมาทาคงทาครีมบำรุงบำรุงอะไรมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็คนเราโตขึ้นมันก็อยากอยากสวย เออ พอความสวยเข้ามา เออ ไม่ใช่ <laughs> พอความสวยมันมีนะคะ งานก็เข้ามา เงินมันก็เข้ามา พลอยก็ต้องดูแลตัวเอง เลี้ยงตัวเองนะคะ ทุกวันนี้ก็ รู้สึกว่าชีวิตก็ดีขึ้นนะคะ จากที่เป็นคนที่อยากได้อะไรแล้วไม่ได้ เราก็ได้ แล้วก็หาได้ด้วยตัวเอง รู้สึกภูมิใจมาก เพราะว่าพลอยเชื่อว่าการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะ มัน มันให้อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ เออ แล้วเรื่องลดน้ำหนักอะนะคะ พลอยก็จะรีวิวเป็นช่วงๆไป ช่วงไหนที่พลอยทาน พลอยก็จะรีวิว แต่ช่วงไหนที่ไม่ได้ทานก็คือไม่ได้รีวิวนะคะ เพราะฉะนั้นก็คนที่ถามเข้ามาว่าลดน้ำหนักยังไงเนี่ย พลอยไม่ได้ผอมอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า พลอยก็ขี้เกียจออกกำลังกายเหมือนกันบางทีนะ ก็ไม่มีเคล็ดลับอะไรจะบอกนะคะ เรื่องลดน้ำหนักก็ ง่ายๆอะค่ะ ตามหลักของความเป็นจริงก็คือทานแค่ไหนออกกำลังกายเท่านั้นประมาณนั้นนะคะ แต่ก็อย่าหักโหมเกินไป แล้วก็ เอ่อฝากไว้สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากทำนู่นทำนี่นะคะ ก็ศึกษาให้ดีๆ แล้วก็อย่าใจร้อนวู่วามมากจนเกินไปนะคะ เหมือนพลอยเนี่ยตอนทำจมูกครั้งแรกเนี่ยแบบ เป็นประสบการณ์ที่จำไปตลอดชีวิตเลยค่ะ มันเป็นอะไรที่เหี้ยมากเหี้ยมากจริงๆต้องใช้คำนี้เลยนะคะ ก็ถ้าใครมีโอกาสก็เลื่อนๆลงไปดูคลิปล่างๆนะคะ ที่พลอยเล่าประสบการณ์ทำจมูกนะอ่าก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ inbox คำถามเข้ามาเยอะแยะมากมาย วันนี้พลอยขอมาตอบเป็นคลิปก็แล้วกันนะคะ ก็ถ้า ไม่ได้ตอบอะไร ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะพลอยก็อาจจะลืมๆไปบ้างนะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้วแหละว่าทำที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ชัดเจนหมดทุกอย่างละ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เอ้ย จะไปดีไหมเออ แล้วก็ฝากนิดนึงนะคะ เรื่องอ่าร้าน ร้านเครื่องสำอางของพลอยนะคะ ก็ ก็ขายหาการกินออนไลน์นะคะ เอ่อฝากเรื่องของคอลลาเจนด้วยก็สามารถสั่งเพราะคือพลอยอ่ะไม่ได้ขายอะไรฟู่ฟ้า คือพลอยเน้นซื้อมาทานเองอะค่ะ แล้วใครอยากจะทานก็สามารถสั่งพลอยได้เหมือนกัน เพราะว่าพลอยก็พอจะซื้อมาเยอะๆอะเออ แล้วก็ใครอยากได้ก็สั่งกับพลอยได้เหมือนกันนะคะสำหรับคอลลาเจนที่พลอยทานเนาะอ่ะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ก็ตอบรวบยอดนะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง บ๊ายบาย